Very nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Very nice to meet you. Thank you for having us. ขอบคุณมากค่ะ Thank you.
ก็มีความยินดีนะฮะที่ได้มีโอกาสต้อนรับนำคณะของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะท่านนพดลจินดา ของมุกดาหารเราก็มีรองผู้นะฮะรองผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหลวงโทผู้กำกับ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะข้อมูลในส่วนของจังหวัดมุกดาหาร นะครับ
ไปสู้ๆขอบคุณมากค่ะ You สีฟ้าด้วย
อ๋อสีฟ้าด้วยสีฟ้าเซมสีฟ้า
สีฟ้าด้วย
โอ้ เดี๋ยวเชิญคณะเดี๋ยวเชิญมอบ
Well, the short answer is that I have just arrived here. I've only been here for about an hour, so I'm just beginning to learn. But the longer answer is, of course, that Mukdahan has tremendous advantages strategically with the bridge, with